Okay. Yeah.
มาเรียนกันต่อหนังสือ Access 1 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.1 นะครับ ตอนนี้คุณครูตาม Access 2 Access 3 จบไปนานแล้วนะครับ Access 3 นะครับ Access 2 เพิ่งจบ ตอนนี้มาเรียน Access 1 กันต่อนะครับ หน้าที่ 95 แล้วนะครับ ใกล้จะจบเล่มแล้วเหมือนกัน มาเข้าหัวเรื่อง Curricular Cut นะครับ นั่นก็คือตัดเอาเนื้อเรื่องนะครับ ในโลกนี้มาเป็นหลักสูตรให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับ วันนี้เอาคำว่า citizenship นะครับ ก็คือการเป็นพลเมือง การเป็นพลเมืองในที่นี้ก็คือ <laughs> พูดถึงเครื่องหมายจราจรนะครับคุณครูก็งงเหมือนกันทำไมหัวเรื่องพูดว่าการเป็นพลเมืองนะครับ นั่นก็คือ how do you like to travel นะครับ คุณชอบเดินทางแบบไหนนะครับนะ like นะครับ เป็นคำกริยาเมื่อไหร่ใช้คู่กับ verb to do นะครับ แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์เมื่อไหร่ให้ใช้คู่กับ verb to be นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ ในการตั้งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ By coach นะครับโค้ชก็คือรถชนิดหนึ่งนะครับ คล้ายๆรถบัสบ้านเรานะครับนะดูตามรูปภาพ motorbike นะครับก็คือรถจักรยานยนต์นะครับ train นะครับรถไฟ car นะครับรถยนต์นะครับ ship นะครับเรือ bike นะครับก็คือรถจักรยาน แต่ถ้า motorbike จักรยานที่ใช้มอเตอร์ก็คือรถเครื่องนะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ plane นะครับหรือ aeroplane นะครับก็คือเครื่องบิน but แต่ว่าถ้าเกิดเดินเท้านะครับเขาเรียกว่า on foot นะครับนะบนเท้านะครับนะความเขาใช้คำว่า on foot นะครับ I go to school on foot นะครับไม่ได้แปลว่าฉันไปโรงเรียนบนเท้านะครับ แต่แปลว่าฉันเดินไปโรงเรียนนะครับนักเรียน โอเคครับผมไปข้อที่ 2 ต่อครับ ข้อที่ 2เขาบอกว่าให้ look at the travel sign นะครับ ให้ดูป้ายสัญลักษณ์การเดินทางนะครับ How are they different นะครับ และป้ายเหล่านั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ให้ read ให้อ่าน and listen to ให้ฟัง to find out เพื่อหาคำตอบนะครับ โอเคครับป้ายนะครับนะในประเทศไทยนั้นนะครับ พอจะสรุปได้ดังนี้นะครับผม ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและเดี๋ยวเป็นภาษาไทยคุณครูก็เขียนไว้ข้างล่างให้แล้วนะครับ เรามาแปลภาษาอังกฤษกันสดๆดีกว่านะครับ ป้ายในเมืองไทยนั้นนะครับ road sign นะครับ สัญลักษณ์บนถนน are different มีความแตกต่างกันมากนะครับ in shape ทั้งรูปทรง and color และสีนะครับ sign คือป้ายสัญลักษณ์นะครับ with red circle นะครับ ที่เป็นป้ายวงกลมสีแดงนะครับ วงกลมสีแดงนะ Show เป็นการแสดงให้เห็นถึง speed limit การจำกัดความเร็วนะครับ While ในขณะที่ sign ป้ายสัญลักษณ์ with red triangle นะครับ ก็คือป้ายสีแดงสามเหลี่ยมนะครับนะสีแดงสามเหลี่ยม นะครับ give warning เป็นการเตือน นะครับ นักเรียนพยายามจำนะครับ เดี๋ยวจะมี เน้นอีกทีหนึ่งด้านล่างนะครับนะ Sign นะครับ ป้าย with blue circle นะครับ เป็นวงกลมสีน้ำเงิน give instruction นะครับ ให้ข้อมูล about เกี่ยวกับ which direction to follow นะครับ which ในที่นี้แปลว่าซึ่งนะครับ ซึ่ง direction แปลว่าทิศทางนะครับ ทิศทางที่จะ follow ก็คือที่จะไปนั่นเองนะครับ While ในขณะที่ rectangle blue sign นะครับ คือป้ายสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมนะครับนะ blue give direction นะครับ บอกทิศทาง on motorway บนทางด่วนนั่นเองนะครับ Green sign นะครับ ป้ายสีเขียว give specific information นะครับ ให้ข้อมูลที่ระบุเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ specific about เกี่ยวกับนะครับ direction ทิศทาง and distance นะครับ และระยะทาง Orange sign นะครับ ป้ายสีส้มนั้น inform เป็นการแจ้งเตือนนะครับ people ผู้คน that ว่า there are นะครับ มี road works ahead road work ก็คือการทำงานอยู่บนถนนนะครับ ahead ข้างหน้า Brown sign นะครับ ป้ายสีน้ำตาล give direction นะครับ ให้ข้อมูลหรือคำแนะนำนะครับ to place of history ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ เป็นสถานที่ cultural สถานที่ทางวัฒนธรรม or recreational interest เป็นสถานที่ที่น่าสนใจในด้านสันทนาการนะครับนะ recreational นะครับ เป็นสถานที่ที่สันทนาการ คือด้าน ความบันเทิงความน่าชมน่าสนใจนะครับนะ นี่แปลเป็นภาษาไทยอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อกี้แปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ นี่คือสำนวนการสอนของครูอภินันท์ ไปต่อนะครับผมหัวข้อที่ 3 ก็บอกว่า read the text นะครับ อ่านป้ายหรืออ่านตัวหนังสืออ่านเนื้อเรื่องนะครับ อ่านเนื้อเรื่อง and answer the question แล้วก็ตอบคำถาม Which sign นะครับ ให้ตอบว่าป้ายสีอะไร หรือป้ายชนิดไหน ให้ตอบ 5 ข้อนี้นะครับ ซึ่งคุณครูก็นำมาเขียนใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ มาเขียนใหม่ให้อีกทีหนึ่งว่า tell you what you mustn't do ป้ายนั้นนะครับเป็นการบอกคุณนะครับในสิ่งซึ่งนะครับ what ตัวนี้อย่าแปลว่าอะไรนะครับ ในสิ่งซึ่งคุณไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นป้ายนั้นตอบสั้นๆเลยนะครับ ก็คือ red circle นะครับ ป้ายวงกลมสีแดงนะครับ เป็นป้ายห้ามกระทำนะครับ พอข้อที่2นะครับ ก็นำมาเขียนทำไมตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะครับว่า give you information about the condition of road give you ก็คือให้คุณหรือบอกคุณแนะนำคุณนะครับ information เกี่ยวกับข้อมูล about เกี่ยวกับ the condition of road condition แปลว่าสภาวะสภาพนะครับนะสภาพของถนนหรือว่าสภาวะของถนน สภาพถนนดีกว่านะครับนะว่ากำลังทำอะไรอยู่บนถนนหรือถนนลื่นหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ป้ายเหล่านั้นต้องเป็นป้ายสีเหลืองนะครับ yellow sign ป้ายสีเหลืองไม่พอนะครับ with black letters นะครับ และต้องมีอักษรสีดำด้วย ไปข้อที่ 3 ครับ tell you how fast you can drive นะครับ บอกคุณนะครับถึงนะครับความเร็วที่คุณควรจะขับขี่นะครับนะ เป็นป้ายสีอะไรก็ต้องเป็นป้ายสีแดงวงกลมด้วยนะครับ red circle นะครับจำกัดความเร็วนั่นเอง ข้อที่4ครับ show you which direction to follow นะครับ ให้บอกคุณว่าควรไปทางไหนดีนะครับ แปลว่าอย่างนั้น direction แปลว่าทิศทาง follow แปลว่าที่จะต้องขับตามไปนะครับ หรือจะต้องไปนะครับนะ ก็ตอบว่า blue circle นะครับ เป็นป้ายสีป้ายวงกลมนะครับ สีน้ำเงินนะครับนะ ข้อที่ 5 ครับ tell you where there is a museum นะครับ บอกคุณว่าในที่ที่ซึ่งมีพิพิธภัณฑ์อยู่นะครับ ก็จะเป็นป้ายสีbrown sign นะครับ เป็นป้ายสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งบอกสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม หรือประวัติศาสตร์ หรือสถานที่สันทนาการนะครับ จบนะครับนะถ้าคุณครูไปเร็วนักเรียนก็ฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับ ทีนี้มาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าป้ายต่างๆ สีอะไรใช้ในกรณีใดนะครับ ก็ชื่อเรื่องว่า road signs sign นะครับ แปลว่าป้ายหรือแปลว่าสัญลักษณ์นะครับ ใส่ s เข้าไปเพราะว่ามีหลายป้ายนะครับ เป็นพหูพจน์ ป้ายสัญลักษณ์บนถนนนะครับ มาดูคำแปลกันทีละคำศัพท์เลยนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลนะครับนี่นะครับ ทุกประโยคที่แปลข้างบนนั้นนะครับ มาแปลให้อยู่ตรงนี้ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่เป็นหลักไวยากรณ์ที่สมควรที่ต้องสอนให้นักเรียนได้ทราบนะครับ มาแปลกันสดๆเลยนะครับ อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่ง If you think that you don't need to pay attention to road sign because you don't ride a car เขาพาดหัวไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่านะครับ you don't need คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง pay attention นะครับ ไม่ได้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เขาใช้สำนวนว่า pay attention แปลว่าสนใจนะครับ ถ้าคุณไม่สนใจ ในป้ายสัญลักษณ์บนถนนนะครับ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณนั้นไม่ใช่คนขับรถนะครับ ให้ think again ให้คิดเสียใหม่เลยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่เป็นผู้ขับรถนะครับ นั่งรถเพื่อนตลอดเนี่ย แล้วก็ไม่สนใจป้ายจราจรไม่ใช่นะครับนะ เขาพาดหัวไว้อย่างนั้น They are there ใช่ครับ for everyone safety เพราะนั่นนะครับ they ในที่นี้คือป้ายจราจรเหล่านั้นนะครับนะเป็นป้ายที่ everyone safety everyone's safety นะครับ เป็นป้ายที่บอกความปลอดภัยของทุกๆคนเลยนะครับ ทั้งคนขับและไม่ขับนะครับนะ So ดังนั้น if you ride a bicycle เช่นนะครับ คุณปั่นจักรยานนะครับนะ or even just walk หรือแม้แต่คุณเดินนะครับนะเดินไปบนถนนนะครับ you need to know คุณก็จำเป็นที่จะต้องทราบนะครับว่า what signs mean ว่าป้ายนั้นๆหมายถึงอะไรนะครับนะ เช่นป้ายเขาบอกว่าข้างหน้ากำลังซ่อมท่ออยู่นี่นะครับ ถ้าคุณอ่านไม่ออกแล้วเดินปิดตา <laughs> หรือเดินเล่นโทรศัพท์หลงหลงลืมลืมเดินนะครับนะไม่ใช่ขับรถขนาดเดิน ก็อาจจะพลัดตกท่อลงไปได้เนี่ยคุณครูก็ใส่มุกกันไปบ้างนะครับ โอเคครับ There are many different signs and it is hard to memorize all of them นะครับ There are แปลว่ามีนะครับ many different signs ก็คือป้ายต่างๆมากมายนะครับ and it is hard และมันก็ยากแก่การ memorize all of them แก่การจำนะครับ ป้ายทั้งหมดเหล่านั้น But แต่ว่า you should try to remember แต่เขาแนะนำนะครับว่าคุณควรที่จะจำนะครับ the most important one ป้ายที่สำคัญสำคัญนะครับนะ เช่นป้ายที่นำมาลงในภาพนี้นะครับ ป้ายสำคัญเหล่านี้ต้องจำนะครับนะ โอเค เขาก็เลยมาบอกรายละเอียดว่าป้ายไหนหมายถึงอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ Sign with red circle นะครับ ป้ายวงกลมสีแดงนั้น shows เป็นการแสดงไม่ใช่ครับ เป็นการแสดงนะครับนะ ใส่มุกนิดหนึ่ง เป็นการแสดงถึง speed limits นะครับ เป็นการจำกัดความเร็วนะครับ And tell you แล้วก็บอกคุณ what you mustn't do ในสิ่งซึ่งนะครับ what ตัวนี้นะครับ what อยู่หน้าแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าซึ่งนะครับ นี่คือเทคนิคสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ ให้รู้ในสิ่งที่ไม่ต้องทำนะครับนะ อะไรก็ตามที่ไม่ต้องทำต้องเป็นป้ายวงกลมสีแดง While a sign ในขณะที่นะครับป้ายสามเหลี่ยมนะครับนะ red triangle นะครับ triangle แปลว่าสามเหลี่ยม give warning จะเป็นป้ายเตือนนะครับนะ เป็นป้ายเตือน นี่นะครับ ป้ายสามเหลี่ยมป้ายเตือนนะครับนะ ไป ภาพต่อไปไปบรรทัดต่อไปครับ sign with blue circle นะครับ ถ้าป้ายวงกลมสีน้ำเงินแล้วก็ usually give opposite ไม่ใช่ positive instruction นะครับ ก็คือให้คำแนะนำนะครับในด้านบวก นะครับ about เกี่ยวกับ which direction to follow ว่าทิศทางไหนที่ควรจะไปนะครับนะ While rectangular blue นะครับ แต่ถ้าเป็นป้ายสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ give information and direction on motorway จะเป็นนะครับป้ายที่ให้ข้อมูลนะครับ และบอกทิศทางบนทางด่วนนะครับนะ ถ้าป้ายสามเหลี่ยมนะครับ บนป้ายสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับนะ Rectangular โทษทีครับป้ายสี่เหลี่ยมครับป้ายสี่เหลี่ยม ถ้าสามเหลี่ยมนี่ triangle นะครับ And tell us แล้วก็บอกพวกเรา which lane นะครับว่าเลนไหนที่ควรจะวิ่งนะครับ หรือเลนไหนเป็น bicycle นะครับ สมควรที่จะไว้ปั่นจักรยานนะครับ can use in town ที่สามารถใช้ในเมืองนะครับนะ ก็จะใช้ป้ายบอกสีน้ำเงินเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ Green นะครับ sign ป้ายสีเขียวนะครับ give precise information นะครับ precise information ก็คือข้อมูลที่แน่ชัดนะครับนะ precise ข้อมูลที่แน่ชัด about เกี่ยวกับนะครับ direction ทิศทางที่จะไปนะครับ and distance นะครับ และระยะทางที่จะต้องเดินทาง Yellow sign นะครับ ป้ายสีเหลือง with black letters และก็มีอักษรสีดำนะครับ or หรือ symbol หรืออาจจะเป็นป้ายสัญลักษณ์นะครับ ไม่มีอักษรนะครับ อาจจะเป็นภาพเป็นอะไรเหล่านี้นะครับ give warning เป็นการเตือนนะครับ to ride carefully ว่าให้ขับรถอย่างช้าๆ อย่างระมัดระวังนะครับ and inform you และเป็นการแจ้งคุณนะครับ about เกี่ยวกับ the condition of the road สภาพถนนนะครับนะ condition แปลว่าสภาพ สภาพถนน ป้ายสีส้มนะครับ with black letters ด้วยตัวอักษรสีดำเหมือนกันนะครับ or symbol เหมือนกันอีกนะครับนะหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ไม่มีตัวอักษร inform you ก็เป็นการแจ้งคุณนะครับ inform แปลว่าแจ้งแจ้งคุณ that ว่า there are มีนะครับ road work นะครับ ก็คือมีการทำงานอยู่บนถนนนะครับ อาจจะซ่อมถนนหรืออะไรก็แล้วแต่ ahead ข้างหน้านะครับ Brown sign นะครับ ป้ายสีน้ำตาลนะครับ give direction เป็นการให้ข้อมูลนะครับ หรือบอกทิศทาง to places สถานที่นะครับ of history historic นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ เป็น cultural นะครับ เป็นสถานที่ที่เป็นวัฒนธรรมนะครับ or recreational interest นะครับ หรือเป็นสถานที่ที่น่าสนใจในด้านสันทนาการ เช่นนี้นะครับนะเห็นไหมครับ อาจจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นรูปหลังคาแหลมๆ แล้วก็ป้ายสีน้ำตาล แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับตรงนี้นะครับ แปลว่า so next time you are out and about นะครับ ดังนั้นนะครับนะดังนั้นนะครับ next time ต่อไปนะครับ ต่อไป you are out and about เมื่อคุณออกจากบ้านนะครับนะ you are out and about แปลว่าเมื่อคุณออกจากบ้าน หรือเมื่อคุณขับรถออกจากบ้านแล้วแล้วก็ตัวแดงๆเลยนะครับ watch out for the sign นั่นก็คือให้ระวังป้ายต่างๆ เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับก็ว่า watch out เนี่ยแปลว่าระวังเลยนะครับนะ ระวังดูให้ดีนะครับ ป้ายสัญลักษณ์เหล่านี้ แล้วอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับผมแล้วก็แปลให้ทุกคำศัพท์ ที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลนะครับ แล้วผูกด้วยหลักไวยากรณ์โอเคนะครับ จบนะครับไปหัวข้ออื่นต่อ หัวข้อที่ 4 นะครับ ก็บอก look at the signs นะครับ ให้ดูที่ป้ายสัญลักษณ์หลาย ๆ ป้ายนะครับ in the text ในเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับ and use และใช้ the text นะครับ ก็คือใช้เนื้อความนะครับนะ explain text นี้กับ text นี้คนละอย่างกันนะครับนะ text นี้ก็คือเนื้อเรื่องในเรื่องที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับ ส่วน text ตัวนี้ครับแปลว่าตัวหนังสือให้ใช้ตัวหนังสือตัวอักษรเพื่อที่อาจจะอธิบายนะครับ what they mean ว่า they ที่คือป้ายเหล่านั้นหมายถึงอะไรนะครับ นี่คือคำแปล ก็เอาป้ายนี้มานะครับ ป้ายนี้นะครับเป็นการสนทนานะครับนะนัก teacher คุณครูอาจจะถามนะครับว่า what color is the first sign ป้ายแรกนะครับนะเป็นป้ายสีอะไร first sign นะครับ นักเรียนคนที่หนึ่งนะครับ student one นะครับตอบว่า it is yellow นะครับ มันเป็นป้ายสีเหลือง คุณครูก็ถามต่อว่า what do yellow sign mean แล้วป้ายสีเหลืองนะครับ หมายถึงอะไร นักเรียนคนที่สองก็ตอบว่า when they have black letters เมื่อนะครับ they นี่คือป้ายเหล่านั้นนะครับ มีตัวอักษรสีดำด้วยนะครับ หรือมี symbol มีสัญลักษณ์นี้นะครับ ไม่มีตัวอักษรแต่มีสัญลักษณ์รถวิ่งอย่างนี้นะครับนะ on them บนป้ายเหล่านั้น they give warning เป็นการเตือนนะครับ to drive carefully นะครับ ให้ขับอย่างระมัดระวัง and to inform และเพื่อที่จะแจ้ง you แจ้งคุณนะครับ about เกี่ยวกับ the condition นะครับตัวทีครับ the condition of the road ก็คือสภาพถนนนั่นเอง ทีนี้คุณครูก็เลยถามตรงประเด็นเลยว่า what does the sign say นะครับ แล้วป้ายนี้มันบอกว่าอะไร about เกี่ยวกับ condition นะครับ สภาพของถนน ป้ายนี้บอกสภาพถนนว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะป้ายนี้นักเรียนก็ตอบว่า the sign says นะครับ ป้ายนั้นได้บอกว่านะครับ that ว่า the road is slippery นะครับ ก็คือถนนนั้นลื่นนะครับนะ จบเลย โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจศัพท์ไหนเป็นอย่างไรก็ให้ย้อนคลิปไปฟังหลาย ๆ รอบนะครับ ไปต่อครับผมป้ายถัดไป ป้ายนี้นะครับนะความเป็นจริงแล้วเขาจะไม่มีตัวอักษรนะครับนะที่คุณครูเห็นนะครับนะที่สังเกตจะไม่มีตัวหนังสือนะครับ มีป้ายสีแดงทึบแล้วก็มีเครื่องหมายลบสีขาวอยู่ตรงกลางนี้นะครับ จะไม่มีตัวหนังสือ แต่ถ้ามีตัวหนังสือก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ที่คุณครูขีดนี่โทษทีนะครับนะไม่ได้ขีดค่าทิ้งนะครับนะ <laughs> เมื่อกี้ ก็เลยขีดเผลอไปหน่อยอ่ะไม่เป็นไรนะครับนะ อ่ะคุณครูถามว่า what color and shape is the second sign นะครับ ป้ายที่สองที่นำมาสอนนี้นะครับ เป็นป้าย shape รูปทรงอะไรแล้วก็สีอะไรนะครับนะ นักเรียนที่หนึ่งก็ตอบว่า it is red and it is in the shape of circle นะครับ มันเป็นป้ายสีแดงและก็มันอยู่ในรูปทรงของวงกลมนะครับ คุณครูก็ถามต่อ what do red circle signs mean แล้วป้ายวงกลมสีแดงนี้นะครับ มันหมายถึงอะไรนะครับ mean หมายถึงอะไร นักเรียนก็ตอบว่านะครับ นักเรียนคนที่สองว่า they shows มันแสดงให้เห็นถึง speed limit นะครับ การจำกัดความเร็วนะครับ and tell you แล้วก็บอกคุณ what you mustn't do ในสิ่งซึ่งนะครับ what ตัวนี้ในสิ่งซึ่งคุณไม่ควรทำหรือไม่ต้องทำนะครับนะ you mustn't do แล้วคุณครูก็ถามต่อ what does this sign tell us we must do นะครับ แล้วป้ายนี้นะครับที่เอามารูปมาให้ดูเนี่ย มันบอกพวกเราว่าเราไม่ต้องทำอะไรนะครับนะ นักเรียนคนที่สามบอกว่า it tell us นะครับ มันบอกเรา that ว่า we mustn't enter this road หรือว่า or this lane นะครับ เราไม่ควรเข้าไปนะครับ ในถนนสายนี้หรือในเลนนี้นะครับนะ นะครับ ป้ายอย่างนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับนะ คือรถนะครับนะห้ามเข้านะครับนะ แต่คนนี่เดินเข้าไปได้นะครับ <laughs> นะครับ เป็นป้ายสำหรับรถนะครับนะป้ายนี้ เดี๋ยวพอเห็นป้ายนี้แล้วนักเรียนไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ อ้อมไปอีก10ซอยอย่างนี้เสร็จเลยนะครับนะ กว่าจะถึงค่ำพอดี ใส่มุกก็ไปบ้างนะครับนะนักเรียนจะได้ไม่เครียด เอาไปต่อครับป้ายนี้อีกนะครับ ป้ายนี้เขียนคำว่า exit นะครับ ซึ่งนักเรียนแปลออกนะครับนะแปลว่าทางออกนะครับ คุณครูก็เลยถามว่า what color is the third sign เนื้อป้ายที่ 3 แล้วนะครับ หมายเป็นป้ายสีอะไรนะครับ ถ้านักเรียนตาไม่บอดสีนะครับ เราก็จะตอบว่า it is green มันเป็นป้ายสีเขียวนะครับ คุณครูก็ถามต่อว่า what do green signs mean นะครับ แล้วป้ายสีเขียวหมายถึงอะไรนักเรียน นักเรียนคนที่สองก็ตอบว่า they give precise information นะครับ มันให้ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับผม about เกี่ยวกับ direction and distance เกี่ยวกับทิศทางนะครับ แล้วก็ระยะทาง คุณครูก็ถามตรงประเด็นเลยว่า what information does this sign give us แล้วข้อมูลอะไรล่ะที่ป้ายนี้มันได้บอกเรานะครับ this sign ป้ายนี้ give us ให้เรา ให้เราก็คือบอกเรานั่นเองนะครับนักเรียน นะครับ นักเรียนคนที่สามก็บอกว่า it is tells us มันบอกเรา that ว่า there is an exit มีทางออกนะครับนะ there is an exit มีทางออก from the road จากถนน we are on ซึ่งเราอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเราขับรถอยู่ตอนนี้หรือเราอยู่บนถนนนี้จะมีทางออกอยู่ด้านหน้านะครับ มีดอกศรชี้ไปอย่างนี้จบเลยนะครับ 95 โอเคนะครับ คุณครูอาจจะสอนเร็วนะครับ เพื่อกระชับใจความนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าต้องการให้เข้าใจดีต้องการได้คำศัพท์ ก็ฟังหลาย ๆ รอบนะครับนะเปิดหลาย ๆ รอบแล้วจะเข้าใจเทคนิคการแปลของครูอภินันท์นะครับ เทคนิคการแปลของครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์เลยนะครับนะ ทุกคำศัพท์ไม่เว้นเลยนะครับ แม้แต่คำว่า to ตัวเดียวก็แปลนะครับ หรือถ้าเกิด <coughs> บางทีคุณครูเกิดแปลข้ามไปบ้างนักเรียนก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวครูนันบอกว่าแปลทุกคำศัพท์ได้ทำไมเมื่อกี้ครูนันแปลข้ามไปอะไรอย่างนี้อาจจะข้ามไปบ้างนะครับนะ เป็นว่าจบหน้าที่ 95 ไปต่อหน้าที่ 96 ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดจบบทที่ 9 กันเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.